ปรากฏการณ์ของเสียงที่เราจำเป็นต้องรู้มีอะไรบ้างและมีการคำนวณอย่างไรวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะพี่อิงจบปริญญาเอกสาขาวัสดุศาสตร์ค่ะตอนนี้เป็นติวเตอร์แล้วก็มีคอร์สสอนออนไลน์ทั้งวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเลยนะคะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่3วิดีโอสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องเสียงแล้วนะคะพี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของเสียงค่ะที่ประกอบด้วยนะคะปรากฏการณ์คลื่นนิ่งเนาะการสั่นพ้องของเสียงนะคะปรากฏการณ์ดอปเปอร์แล้วก็การกระแทกของเสียงค่ะเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มปรากฏการณ์แรกของเสียงก็คือคลื่นนิ่งของเสียงนะคะเนื่องจากเสียงเนี่ยเขาเป็นคลื่นตามขวางเนาะ ขอโทษทีค่ะเสียงเป็นคลื่นตามยาวมีการอัดแล้วก็ขยายนะคะรูปแบบของคลื่นเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนคลื่นตามขวางที่มีลักษณะแบบนี้นะคะแต่การศึกษาคลื่นเสียงในลักษณะของคลื่นนิ่งเนี่ยนะคะคลื่นนิ่งเนี่ยนะคะเราจะศึกษา การกระจัดของความดันอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเสียงเดินทางผ่านอากาศบริเวณนั้นนั่นเองพูดง่ายคือเมื่อเสียงคลื่นเสียงเดินทางผ่านอากาศอากาศเขาจะมีความดันที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเอาความดันที่เปลี่ยนแปลงนั้นมาเขียนกราฟนะคะก็จะได้กราฟมีลักษณะเป็นรูปคลื่นนั่นเองนะคะแบบนี้เนาะดังนั้นกราฟที่เราเห็นนี้เป็นกราฟการเปลี่ยนแปลงความดันของอากาศเนื่องจากคลื่นเสียงเดินทางผ่านอากาศนั้นๆนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูค่ะว่าคลื่นนิ่งเกิดได้จากอะไรคลื่นนิ่งเนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อนะคะมีคลื่นเสียง2คลื่นเดินทางผ่านกันนะคะเดินทางสวนทางกันแล้วก็เกิดการซ้อนทับกันนะคะโดยคลื่นเสียงทั้งสองคลื่นนี้จะต้องมี3อย่างเท่ากันคือ แอมพลิจูดตัว A ความถี่ตัว F ความยาวคลื่นตัวแลมดานะคะ3อย่างนี้ต้องเท่ากันก่อน หลังจากที่เขามาซ้อนทับกันผลลัพธ์นะคะหรือคลื่นลัพธ์ที่เกิดจากการซ้อนทับกันเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนที่ของคลื่นทั้งสองก็คือเรามองเห็นคลื่นลัพธ์มันนิ่งนั่นเองนะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากตำแหน่งบับและก็ปฏิบับของคลื่นลัพธ์นั้นอยู่กับที่นั่นเอง นี้เวลาเราพิจารณานะคะดูตัวอย่างกราฟเนาะเราให้คลื่นที่1นะคะเป็นคลื่นสี ฟ้าคลื่นที่2เป็นคลื่นสีชมพูคลื่น1กับคลื่น2เนี่ยเคลื่อนที่เข้าหากัน แล้วก็คลื่นลัพธ์เนี่ยให้เป็นคลื่นสีม่วงนะคะพิจารณาที่เวลาต่างๆกันนะคะ t ก็คือ t เล็กเนี่ยคือเวลา t เท่ากับ0ก็คือเวลาเท่ากับ0นะคะ t เล็กเท่ากับ t ใหญ่ส่วน4 t ใหญ่ก็คือคาบนะคะนั่นหมายถึงว่าเวลาเท่ากับคาบส่วน4เนาะต่อมาคือเวลาเท่ากับคาบส่วน2ต่อมาเวลาเท่ากับ3ส่วน4คาบนะคะแล้วก็เวลาเท่ากับคาบพอดีมาดูลักษณะคลื่นที่เกิดขึ้นนะคะ แบบแรกเลยเวลาเท่ากับ0เนี่ยคลื่น1กับคลื่น2เนี่ยมีเฟสตรงกันเป๊ะเลยนะคะคลื่นลัพธ์หลังจากที่เขามาซ้อนทับกันก็จะเป็นคลื่นแบบเสริมก็คือมีแอมพลิจูดสูงขึ้นแต่ถ้าเรามองที่คลื่นลัพธ์จะเห็นว่าคลื่นลัพธ์นั้นนิ่งนะคะเราก็เลยเรียกว่าคลื่นนิ่ง เนาะที่เวลานะคะเท่ากับคาบส่วน4จะเห็นว่าคลื่น1กับคลื่น2เนี่ยมีเฟสต่างกันเมื่อซ้อนทับกันเขาก็จะได้การซ้อนทับแบบหักล้างเห็นไหมคะเห็นเป็นเส้นตรงแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเขานิ่งไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ ต่อมาที่เวลานะคะเท่ากับคาบส่วน2เนี่ยคลื่น1กับคลื่น2เนี่ยจะมีเฟสตรงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะไม่เหมือนกับที่เวลาเท่ากับ0เห็นไหมคะแตกต่างแต่เฟสตรงกันนะ1กับ2ตรงกัน ก็ได้คลื่นลัพธ์เป็นคลื่นแบบเสริมนะคะที่เวลาเศษ3ส่วน4คาบของคาบนะคะก็คลื่น1กับคลื่น2จะมาเป็นเฟสต่างกันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้คลื่นลัพธ์เป็นคลื่นแบบหักล้าง และสุดท้ายนะคะที่เวลาเท่ากับคาบเนี่ยคลื่น1กับคลื่น2เนี่ยนะคะจะหน้าตาเหมือนกับที่เวลา t เท่ากับ0เลย นะคะคลื่นลัพธ์ก็จะเป็นคลื่นแบบเสริมเห็นไหมคะเนาะก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย นะคะวนอยู่อย่างนี้นะดังนั้นจากคลื่นนิ่งเนี่ยเราสามารถหาอะไรได้นะคะ เราสามารถหาระยะห่างของสิ่งที่อยู่ถัดกันดังนี้ค่ะ บับกับบับที่อยู่ถัดกัน ปฏิบับกับปฏิบับที่อยู่ถัดกันหาจากนะคะแลมดาส่วน2หรือว่าความยาวคลื่นหาร2นั่นเอง ส่วนบับกับปฏิบับที่อยู่ถัดกันนะคะหาได้จากแลมดาส่วน4หรือว่าความยาวคลื่นหารด้วย4ต่อมาค่ะการสั่นพ้องของอากาศในท่อนะคะเราศึกษาการสั่นพ้องของเสียงเนี่ยเราต้องอาศัยนะคะอากาศที่อยู่ในท่อท่อหนึ่งเขาเรียกว่าท่อการสั่นพ้องหรือว่าท่อเรโซแนนซ์นั่นเอง ให้น้องๆนึกถึงเหมือนสลิงเอาไว้ ดูดยานะคะดูดยาที่เป็นยาน้ำนะคะจะมีก้านที่เราสามารถที่จะดึงออกแล้วก็ กดเข้าไปได้นะคะลักษณะแบบนั้นแหละคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้ค่ะการสั่นพ้องคืออะไรนะคะการสั่นพ้องเกิดจาก การที่เราให้เสียงที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของลำอากาศที่อยู่ในท่อ ก็จะไปกระตุ้นให้อากาศที่อยู่ในท่อนั้นนะคะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมากกว่าปกติเรียกว่าการสั่นพ้องของเสียง อากาศในท่อเขาจะมีความถี่อยู่ค่าหนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราให้แหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่เท่ากับอากาศในท่อพอดีมันก็เลยจะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นกว่าปกติอย่างนั้นนะคะเรียกว่าการสั่นพ้องของเสียง มาดูนะคะว่าการสั่นพ้องของเสียงเนี่ยเกิดได้อย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือเราศึกษานะอันนี้คือท่อ สีเทาด้านบนกับด้านล่างเป็นลักษณะของท่อนะคะ แล้วก้านสีน้ำตาลนี้ก็คือเหมือนลูกสูบที่เราสามารถ ดึงเข้าแล้วก็ดึงออกได้นะคะเมื่อดึงเข้าเนี่ยลำอากาศจะน้อยลงดึงออกไปลำอากาศก็จะมากขึ้นนะคะเราให้ นะคะบริเวณที่อากาศอยู่เนี่ยนะคะหรือลำอากาศอยู่เนี่ยก็คือความยาวของท่อที่เราดึงเนี่ยนะคะให้เป็น L เนาะนะคะ แบบแรกเลยคือความถี่คงที่ F คงที่คือความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงในที่นี้ก็คือลำโพงที่เจาะเข้าไปเนี่ยนะคะคงที่แล้ว L เปลี่ยน L ก็คือลำอากาศขนาดของลำอากาศที่อยู่ในท่อเปลี่ยนเนื่องจากการที่เราไปดึงก้านให้เขายาวขึ้นนั่นเองนะคะ ปรากฏว่านะคะเมื่อดึงให้ความยาวของท่อเนี่ยนะคะ L เนี่ยเท่ากับนะคะความยาวคลื่น ของลำอากาศส่วน4นะคะแลมดาส่วน4เนี่ยจะทำให้เกิดเสียงดังครั้งแรก นะคะคือทำให้เกิดการสั่นพ้องหรือว่าเรโซแนนซ์ครั้งแรกนะคะแล้วต่อมาก็ค่อยดึงไปอีกค่อยดึงจากเสียงดังใช่ไหมก็เสียงก็จะค่อยๆลงค่อยลงแล้วก็กลับมาดังอีกครั้งจุดที่กลับมาดังอีกครั้งนั้นปรากฏว่าวัดระยะ L ได้เท่ากับ3แลมดาส่วน4หรือว่า3ส่วน4ของความยาวคลื่นนั่นเองนะคะแล้วครั้งต่อไปล่ะคะดึงไปอีกดึงไปอีกเพราะว่าครั้งต่อไปที่เกิดการสั่นพ้องหรือเสียงดังจะเท่ากับ5แลมดาส่วน4พูดง่ายคือ ความยาวของ L นะคะ ที่เปลี่ยนไปทำให้เกิดการสั่นพ้องขึ้นมาได้นะคะนี้ความยาวจะเป็นเท่าไหร่นะคะปรากฏว่าความยาวเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวเลขคี่ของแลมดาส่วน4คือ1แลมดาส่วน4 3แลมดาส่วน4 5แลมดาส่วน4เนี้ย7แลมดาส่วน4คือ1 3 5 7นะคะทุกครั้งที่เป็นอย่างเนี้ยมันจะทำให้เกิดการสั่นพ้องขึ้น นะคะเนาะอันนี้คือกรณีแรกคือความถี่ของแหล่งกำเนิดคงที่นะคะแล้วก็เปลี่ยน L หรือว่าความยาวของลำอากาศนะคะจะทำให้ได้ว่า ถ้าให้ความถี่ค่าหนึ่งความยาวของลำอากาศมีหลายค่านะที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องขึ้นได้นะคะกรณีที่2คือเราให้ความยาวของลำอากาศคงที่ค่ะเห็นไหมคะความยาวของตัวลูกสูบเนี่ยนะคะของท่อเนี่ยคงที่เนาะ แล้วปรากฏว่าเปลี่ยนความถี่ค่ะเปลี่ยนความถี่นะคะให้ความถี่ค่าหนึ่งก็สามารถทำให้เกิดการสั่นพ้องได้เปลี่ยนความถี่ไปเรื่อยๆมันก็จะเจอความถี่อีกค่าหนึ่งที่สามารถทำให้เกิดการสั่นพ้องใน หลอดนะคะ ของในท่อนะที่มีลำอากาศอยู่ อย่างนี้นะคะนั่นหมายความว่าถ้าลำอากาศมีขนาดคงที่เนาะมันก็จะมีความถี่ของแหล่งกำเนิดหลายค่านั่นแหละที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องได้นั่นเองนะคะ ทีนี้จากเรื่องนี้เราสามารถคำนวณอะไรได้นะคะเรื่องนี้เราสามารถคำนวณหาการสั่นพ้องนะคะที่ลำดับใดๆได้นะคะจาก Fn เท่ากับ NV ส่วนด้วย CL จริงๆเรื่องนี้นะคะมันมาจากเรื่องฮาร์โมนิกค่ะ Fn เท่ากับ NF1 แล้วเขาก็ย้ายข้างไปมานะคะซึ่ง F ก็จะมีความสัมพันธ์กับ V แล้วก็ L ได้นะคะเนาะได้แบบนี้อันนี้พี่ไม่พิสูจน์สูตรให้นะคะให้น้องจำไปเลยเนาะ Fn คืออะไร Fn ก็คือความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง ซึ่งมันจะเป็น N ในที่นี้คืออะไรคะ N เท่าของความถี่มูลฐาน ความถี่มูลฐานก็คือฮาร์โมนิกที่ 1 ถูกไหมคะเนาะ ส่วน n เล็กเนี่ยนะคะที่เราจะไปใส่เนี่ย n เล็กกับ n ห้อยที่อยู่ตรง f เนี่ยอันเดียวกันนะคะ ก็คือตัวเลขค่ะที่เป็นจำนวนเต็มคี่คือ 1 3 5 7 9 ไปเรื่อยๆนะคะ v คืออัตราเร็วเสียงในอากาศขึ้นอยู่ว่าโจทย์กำหนดมาให้เท่าไหร่ หรือถ้าไม่โจทย์ไม่กำหนดอัตราเร็วเสียงในอากาศมาเขาต้องกำหนดอุณหภูมิ เราก็ไปเข้าสูตรนะคะเพื่อจะหาอัตราเร็วเสียงในอากาศที่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ซึ่งพี่สอนไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้า นะคะส่วน L ก็คือความยาวของท่อปลายปิดด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งส่งผลให้ความลำอากาศมันมีความยาวแตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้ มาดูแบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ บอกว่าท่อปลายปิดด้านหนึ่งให้เสียงฮาร์โมนิกที่ 5 มีความถี่ 1,250 เฮิรตซ์ ท่อนี้ยาวเท่าใด กำหนดอัตราเร็วเสียงในอากาศเท่ากับ 346 เมตรต่อวินาที ใช้สูตรที่เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้เลยนะคะ Fn เท่ากับ NV ส่วนด้วย 4L หาอะไร หาท่อนี้ยาวเท่าไหร่หา L นะคะ ให้อะไรมาคะ ท่อปลายปิดด้านหนึ่งให้เสียงฮาร์โมนิกที่ 5 มีความถี่ เห็นไหมแสดงว่าให้ Fn F5 มาเนี่ยเท่ากับ 1,250 เฮิรตซ์แล้วนะคะ แทนค่าไป Fn ก็คือ F ที่ 5 เนี่ย 1,250 เฮิรตซ์เนี่ย เฮิรตซ์เปลี่ยนเป็นวินาทีกำลังลบ1นะคะ มันจะได้ หารหน่วยได้นะคะ N เขาบอกว่าฮาร์โมนิกที่ 5 N ก็แทนด้วย5นะคะ V คืออัตราเร็วเสียงในอากาศโจทย์ให้มาแล้วก็คือ 346 เมตรต่อวินาที หารด้วย 4 แล้วก็คูณด้วย L เราต้องการหา L ทำไงคะ ก็ย้าย L ขึ้นไปใช่ไหมเอา 1,250 ลงมาหาร ก็เอา 5 คูณ 400ขอโทษทีค่ะ 5 คูณ 346 หารด้วย 4 หารด้วย 1,250 ได้เป็น 0.346 หน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะว่า 1 ส่วนวินาทีกับ 1 ส่วนวินาทีตรงเนี้ยหารกันได้เนาะ ทีนี้เลื่อนจุดนิดนึงค่ะทำให้เลขมันดูสวยทำให้เป็นเซนติเมตรก็ได้เป็น 34.6 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดที่ 2 ในการทดลองการสั่นพ้องของอากาศ ขณะเกิดการสั่นพ้องครั้งแรก ลูกสูบห่างจากปลายหลอดเรโซแนนซ์ 18 เซนติเมตร แล้วเมื่อเกิดการสั่นพ้องครั้งถัดไป จะต้องดึงลูกสูบห่างจากปลายหลอดเรโซแนนซ์กี่เซนติเมตร เราจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกสูบปลายปิดด้านหนึ่งเนาะ การสั่นพ้องครั้งแรกจะเกิดเมื่อ ความยาวของ ปากจากปากลูกสูบนะคะ จากลูกสูบไปยังปากของหลอดเนี่ยนะคะ จะเท่ากับแลมด้าส่วน 4 หรือว่าความยาวคลื่นหารด้วย 4 โจทย์ให้อะไรมาแล้ว ให้ L มาแล้วงั้นเราแทน L ของครั้งแรกก่อน L ของครั้งแรกคือ 18 เซน เราจะหาแลมด้าหรือความยาวคลื่นได้ใช่ไหมคะ 18 เซนเท่ากับแลมด้าส่วน 4 แลมด้าก็คือเอา 18 คูณ 4 ก็ได้เป็น 72 เซนติเมตรเนาะ เนื่องจากว่าเขาเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกันแลมด้าเขาต้องเท่ากันใช่ไหมคะ นั้นการดังครั้งที่2เนี่ยเราจำได้ใช่ไหมคะ การดังครั้งที่ 2 ก็คือ จาก1แลมดาส่วน4ก็จะเป็น3แลมดาส่วน4ใช่ไหม3แลมดาส่วน4เนาะเราหาค่า L ใช่ไหมคะเราแทนแลมดาด้วย72นะคะ3คูณ72หาร4ได้เป็น54เซนติเมตรดังนั้นจะต้องดึงลูกสูบห่างจากปลายหลอดเรโซแนนซ์เท่ากับ54เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูปรากฏการณ์ของเสียงต่อมาก็คือบีต มาเข้าใจก่อนว่าบีตคืออะไร บีตเนี่ยก็คือเสียงดังค่อยดังค่อยสลับกันไปเป็นจังหวะคงตัวดังค่อยดังค่อยคงตัวไปเรื่อยๆนะคะ เกิดจากอะไรเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงสองแหล่งที่มีความถี่ต่างกันอยู่เล็กน้อยแล้วเคลื่อนที่มาพบกันความถี่เขาต่างกันนิดนึงแล้วเคลื่อนที่มาพบกันทำให้เกิดการดังค่อยดังค่อยดังค่อยอย่างเงี้ยก็คือการเกิดบีตนะคะทีนี้นะคะ เขาก็ทำการนับค่ะจำนวนครั้งที่ทำให้เกิดเสียงดังค่อยดังค่อยใน1วินาทีจากเวลา1วินาทีมีการดังค่อยดังค่อยกี่ครั้งอันเนี้ยเขาเรียกว่าความถี่บีตนะคะหรือว่า beat frequency ใช้ตัวย่อเป็น F ห้อยด้วย B เล็กนะคะ ดังนั้นเราสามารถหาความถี่บีตได้ดังนี้นะคะความถี่บีตนะคะจากความหมายของเขาเนี่ยเราสามารถหาเป็นสมการคือความถี่บีตเท่ากับจำนวนครั้งที่ได้ยินเสียงดังค่อยแล้วหารด้วยเวลา อันนี้คือเป็นสมการที่มาจากความหมายของคำว่าการเกิดบีตนะคะหรือหาได้จากนะคะค่าสัมบูรณ์ ขีดตรงๆเนี่ยคือค่าสัมบูรณ์นะคะของความถี่ของแหล่งกำเนิดที่1ลบด้วยความถี่ของแหล่งกำเนิดที่2นะคะแบบนี้ ทีนี้นะคะ ความถี่สังเกตว่าเห็นไหมคะเขาลบกันแสดงว่ามันต่างกันใช่ไหมนะคะการต่างกันของความถี่ของแหล่งกำเนิด2แหล่งเนี่ยนะคะทำให้เกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าถ้าความถี่ต่างกันน้อยเราจะได้ยินเสียงบีตเป็นจังหวะช้า ถ้าความถี่ต่างกันมากเราจะได้ยินเสียงบีตเป็นจังหวะที่เร็วขึ้นนะคะ และหูคนเราเนี่ยจะจำแนกเสียงบีตเป็นจังหวะที่มีความถี่ไม่เกิน7เฮิรตซ์คำว่า7เฮิรตซ์คืออะไรคะ1วินาทีมีเสียงดังค่อยทั้งหมด7ครั้งถ้ามากกว่านี้ หูเราแยกไม่ออกแหละนะคะเนาะ โอเคทีนี้มาดูค่ะแบบฝึกหัดที่3เกี่ยวกับบีตบ้าง นักดนตรีไทย2คนกำลังเปรียบเทียบขลุ่ยเราและคุยขอโทษทีค่ะ ขลุ่ยเราแรกให้เสียงที่มีความถี่353เฮิรตซ์ เมื่อเป่าขลุ่ยทั้งสองพร้อมกันปรากฏว่าเกิดเสียงดังค่อยเป็นจังหวะ2ครั้งต่อวินาที เสียงขลุ่ยเราที่2มีความถี่เท่าไหร่นะคะ เราใช้สูตรนี้ค่ะ FB เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ F1 ลบ F2 F1 ก็คือของขลุ่ยเราที่ 1 F2 ก็คือของขลุ่ยเราที่ 2 ที่เราจะต้องการจะหา FB ก็คือความถี่บีต ความถี่บีตคืออะไรคะจำนวนครั้งที่ได้ยินเสียงดังค่อยใน 1 วินาที ซึ่งโจทย์บอกว่าได้ยินเป็นจังหวะ 2 ครั้งต่อวินาที ดังนั้นเราก็แทน FB ด้วย 2 ครั้งต่อวินาทีก็คือ2 เฮิรตซ์นั่นแหละค่ะใช่ไหมคะแทนด้วยเฮิรตซ์ไปเลยนะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของความถี่อันที่ 1 ของขลุ่ยเราที่ 1 ก็คือ 353 เฮิรตซ์ลบด้วย F2 อันนี้น้องจะต้องจำในเรื่องของค่าสมบูรณ์ในทางคณิตศาสตร์นะคะค่าสมบูรณ์ในทางคณิตศาสตร์หมายความว่าค่าที่ได้ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นค่าบวกเท่านั้นนะคะเป็นค่าบวกเท่านั้นแสดงว่าข้างในสามารถเป็นลบก็ได้เป็นบวกก็ได้แต่ออกจากค่าสมบูรณ์มาเขาจะเป็นค่าบวกดังนั้นเนี่ยขลุ่ยเราที่2เนี่ยเขาสามารถมีความถี่ได้2ค่าค่ะนะคะก็คือเป็นค่าที่มากกว่า353อยู่2กับค่าที่น้อยกว่า353อยู่2นั่นเองนะคะ เวลาเราทำค่าสมบูรณ์ทำอย่างนี้ค่ะ ปกติก็คือเราหา f2 ทำไงเราย้าย353เนี่ยไปลบหรือว่าไปบวกก็ได้ใช่ไหมคะไปลบหรือไปบวกก็ได้นั้น f2 ขลุ่ยเราที่2อันแรกคือ353เฮิรตซ์ลบ2เฮิรตซ์ได้เป็น351เฮิรตซ์คืออันที่1แล้วก็ความถี่ของเขาอาจจะเป็น353เฮิรตซ์บวก2เฮิรตซ์นะคะอันนี้พี่ขอโทษทีนะคะลืมเติมตัว z นะคะใส่ตัว z เข้าไปด้วยนะคะเฮิรตซ์นะคะ h z นะคะเฮิรตซ์นะคะก็จะเป็น353บวก2เท่ากับเป็น355เฮิรตซ์เห็นไหมคะเราลองเอาไปใส่ในค่าสมบูรณ์ดูก็ได้ค่ะ353ลบ351ได้เท่ากับ2ออกจากค่าสมบูรณ์มาก็เท่ากับ2เช่นเดียวกันถูกไหม ถ้าเอา353ลบ355มันเป็นลบ2ลบ2ออกจากค่าสมบูรณ์มาก็มาเป็น2เหมือนกันดังนั้นถ้าเราคำนวณอะไรที่เกี่ยวกับสมการมีค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะได้เป็นทั้งค่า จะต้องเอามาคิด2ครั้งนะคะคิดแบบลบกับคิดแบบบวกนะคะอย่างนี้อันนี้น้องต้องแม่นเรื่องค่าสมบูรณ์ในทางคณิตศาสตร์นิดนึงงั้นเราก็สรุปว่าขลุ่ยเราที่2เนี่ยจะมีความถี่ที่สามารถเป็นไปได้อยู่2ค่าคือ353เฮิรตซ์หรือว่า355เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะปรากฏการณ์ต่อมาคือปรากฏการณ์ดอปเปอร์ค่ะปรากฏการณ์ดอปเพอร์คืออะไรนะคะให้นึกถึงเสียง ที่ได้ยินจาก หวอของรถพยาบาล สังเกตว่าถ้ารถพยาบาลไปไกลๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาวีวอวีวอคือเสียงวีกับเสียงวอเนี่ยมันห่างกันหน่อยแต่ถ้ารถพยาบาลวิ่งเข้ามาใกล้เราใกล้ๆเราเราจะได้ยินเสียงวีเสียงวอเร็วมากวีวอวีวอวีวออย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเปอร์ ถ้าแปลเป็นความหมายในทางคำพูดนะคะก็คือการได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่เปลี่ยนไป ความถี่เปลี่ยนคือการได้ยินเสียงวีกับเสียงวอห่างกันเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะถ้าอยู่ไกลก็ห่างกันมากถ้ามาอยู่ใกล้เราก็จะห่างกันน้อยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ผู้สังเกตนั่นเองนะคะ ดูก่อนถ้าปกติก่อนนะคะปกติถ้าแหล่งกำเนิดเสียงในที่นี้เป็นรถยนต์แล้วกันที่สามารถเปล่งเสียงวอออกมาได้นะคะ เปล่งเสียงไซเรนนั่นแหละออกมาได้เนี่ยนะคะมี ผู้สังเกตอยู่2ด้านนะคะอยู่รอบๆรถเนี่ยก็คือน้องหมากับน้องแมว นะคะ ถ้าเขาอยู่นิ่งๆนะนิ่งกับนิ่งนิ่งอันแรกก็คือของแหล่งกำเนิดเสียงนิ่งอันที่2ก็คือของผู้สังเกตนะคะ ทั้งน้องหมากับน้องแมวเนี่ยก็จะได้ยินเสียงของ ที่รถคันนี้ปล่อยออกมาด้วยความถี่คงที่เท่ากันแล้วก็เท่ากับที่รถคันนี้ปล่อยออกมาด้วย เนาะ ทีนี้ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเคลื่อนที่ค่ะนะคะอันแรก นะคะปรากฏการณ์ดอปเปลอร์แบบแรกคือ เคลื่อนที่กับนิ่งหมายความว่าตัวของแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ ส่วนผู้สังเกตนั้นอยู่นิ่งนะคะให้พิจารณา2ด้านเนาะให้พิจารณาที่น้องหมาก่อน ตอนนี้รถคันนี้กำลังเคลื่อนที่เข้าหาน้องหมา นะคะรถคันนี้ก็เปล่งเสียงออกมาด้วยน้องหมาจะได้ยินเสียงของ เสียงที่รถเปล่งออกมาเนี่ยมีความถี่มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับความถี่ของเสียงที่รถเปล่งออกมาจริงๆโอเคไหมคะมีความถี่มากขึ้นเราดูลักษณะของคลื่นเห็นไหมคะเป็นคลื่นมีลักษณะความยาวคลื่นใกล้กันความยาวคลื่นน้อยก็แสดงว่ามีความถี่มาก แต่น้องแมวเนี่ยรถเห็นไหมคะเคลื่อนที่ออกจากเขาน้องแมวจะได้ยินเสียง นะคะของรถที่ปล่อยออกมาเนี่ยมีความถี่ที่น้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับความถี่จริงๆที่รถปล่อยออกมานั่นเองนะคะนั้นสรุปก็คือถ้าแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เข้า นะคะ หาผู้สังเกตที่อยู่นิ่งผู้สังเกตนั้นจะได้ยินความถี่ของเสียงที่แหล่งกำเนิดปล่อยออกมาสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ออกผู้สังเกตจะได้ยินความถี่ที่แหล่งกำเนิดเสียงปล่อยออกมานะคะด้วยความถี่ที่น้อยลง เคลื่อนที่เข้าความถี่มากขึ้นเคลื่อนที่ออกความถี่น้อยลงนั่นเองนะคะแบบนี้ แบบที่2นะคะโดยมีข้อแม้นิดนึงนะคะว่าการเคลื่อนที่ของทั้งแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ตัวของผู้สังเกตเนี่ยในการเคลื่อนที่ในที่นี้เราจะพูดถึงการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวนะคะ ต่อมาค่ะ นิ่งกับเคลื่อนที่หมายความว่าแหล่งกำเนิดเสียง อยู่นิ่งส่วนผู้สังเกตเคลื่อนที่นะคะมี2อย่างคือมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิดเสียง มอเตอร์ไซค์หรือผู้สังเกตที่เคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยจะได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงขึ้น ส่วนถ้าเคลื่อนที่ออกก็จะมีความถี่ต่ำลงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเคลื่อนที่กับเคลื่อนที่หมายความว่าแหล่งกำเนิดเสียงกับผู้สังเกตเคลื่อนที่ทั้งคู่มี2อย่างค่ะเคลื่อนที่เข้าหากันเคลื่อนที่เข้าหากันผู้สังเกตจะได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงขึ้นแต่ถ้าเคลื่อนที่ออกจากกันนะคะผู้สังเกตจะได้ยินเสียงที่มีความถี่ต่ำลงนั่นเองเนาะ แล้วก็ปรากฏการณ์สุดท้ายค่ะก็คือคลื่นกระแทกนะคะคลื่นกระแทก เราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า shock wave เกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศ เสียงเนี่ยเขาต้องเคลื่อนที่ผ่านอากาศเขาจะมีอัตราเร็วเสียงค่าหนึ่งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยแต่ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปเร็วกว่าอัตราเร็วเสียงที่เขาปล่อยออกไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดคลื่นกระแทกนะคะคลื่นกระแทกก็คือทำให้เสียงตามแนวของคลื่นกระแทกตรงนั้นเนี่ยมีพลังงานสูง พลังงานสูงเราจำได้ใช่ไหมคะเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับความเข้มเสียงมาแล้วเสียงที่มีพลังงานสูงก็แสดงว่าจะได้ยินเสียงดังมากนั้นผู้สังเกตที่อยู่ในตำแหน่งหน้าคลื่นกระแทกก็จะได้ยินเสียงดังมากกว่าปกตินั่นเอง ดูรูปประกอบนะคะรูปนี้พี่เขียนแบบคร่าวๆนะคะ ถ้าให้จุด S นะคะ S0 S1 S2 S3 S4 จนถึง Sn เป็นแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงเขาเคลื่อนที่ในแนวของเส้นตรงในแนวนอนเนาะค่อยๆขยับมาจากทางซ้ายไปทางขวาเรื่อยๆนะคะเขาก็จะปล่อยหน้าคลื่นออกมาเป็นทรงกลมถูกไหมไปทุกบริเวณถ้าเขาเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่าที่ อัตราเร็วเสียงของเขาเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะทำให้นะคะเกิดตรงนี้ แนวของหน้าคลื่นตรงนี้นะคะที่ถูกปล่อยออกไปเนี่ยเป็นลักษณะหน้าคลื่นที่มีพลังงานสูงมากเราเรียกว่าหน้าคลื่นกระแทก ดังนั้นถ้าสมมติว่าคนอยู่ตรงบริเวณที่หน้าคลื่นกระแทกผ่านพอดีก็จะได้ยินเสียงดังกระหึ่มมากนั่นเองนะคะทีนี้เราสามารถคำนวณอะไรได้จากคลื่นกระแทกนะคะเขาบอกว่านะคะเราสามารถหาสิ่งที่เรียกว่ามุมมัคหรือว่า Mach angle นะคะคือมุมระหว่างหน้าคลื่นกระแทกกับแนวการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดนะคะเรียกว่ามุมมัค อันนี้คือหน้าคลื่นกระแทกใช่ไหมอันนี้คือแนวการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดนะคะอยู่ในแนวแกน x เคลื่อนที่จากซ้ายไปขวามุมตรงนี้ค่ะมุมเซตาตรงนี้ก็คือมุมมัคนะคะมุมมัคเนี่ยหาได้จากอะไรนะคะขอโทษทีค่ะ ก่อนที่จะไปหามุมมัคเราต้องหาสิ่งที่เรียกว่า Mach number ก่อน Mach number ก็คือเลขมัคเลขมัคก็คือหาได้จาก v ห้อย s หารด้วย v v ห้อย s ก็คืออัตราเร็วเสียงของแหล่งกำเนิดค่ะว่าแหล่งกำเนิดเนี่ย มีอัตราเร็วเสียงเท่าไหร่นะคะกับ v เฉยๆก็คืออัตราเร็วเสียงในตัวกลางนะคะอัตราเร็วเสียงในตัวกลาง จากนั้นเราจะหานะคะมุมมัคนะคะจากความสัมพันธ์ของเลขมัคได้ มุมมัคหาได้จากไซน์เซตาเซตานี้ก็คือมุมมัคเท่ากับ v ส่วนด้วย vs เห็นไหมคะมันจะตรงกันข้ามกับเลขมัคตรงนี้พี่ไม่ อธิบายให้นะคะว่าสูตรมายังไงน้องสามารถเข้าไปดูได้ในหนังสือสสวทนะคะ นั้นจะเห็นว่าการหามุมมักเนี่ยนะคะก็หาได้จาก1ส่วนเลขมักนั่นเองเห็นไหมคะเพราะว่าเขากลับกันเนาะนะคะนั้นตรงนี้นะคะ ในหนังสือสสวทเนี่ยไม่ได้มีตรงตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะคะให้ทำเนาะแต่ว่าให้จำไว้ก็ดีนะคะเพราะมันมีเขียนอยู่ในหนังสือนะคะอาจจะมีในข้อสอบได้ค่ะ น้องจะเห็นว่าปรากฏการณ์ของคลื่นเสียงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4อย่างนะคะแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีสมการในการคำนวณเนาะยกเว้นเรื่องปรากฏการณ์ดอปเปอร์นะคะซึ่งจะเป็นการให้อธิบายว่าคลื่นนั้นคลื่นเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นความถี่ที่มากขึ้นหรือว่าน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งกำเนิดเสียงแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยต้องฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นนะคะเพราะว่ามีโจทย์ที่ซับซ้อนมากกว่านี้ถ้าน้องอยากฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นนะคะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ตามลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะหวังว่าน้องจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้และอยากเก็บไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์นะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆน้องๆด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ